ครับสวัสดีครับเอ็กซ์มุกดาพาเลาะครับวันนี้นะครับ เอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับจากน้องทิวครับการเก็บมะเขือเทศเนาะครับที่เซเบอร์ตันครับเอามาให้
ผม
พี่ๆได้ดูกันได้เรียนรู้กันครับว่า ใครที่อยากจะมาเก็บมะเขือเทศครับผมอยากจะเก็บมะเขือเทศแต่ยัง ไม่มีความรู้ว่าจะเก็บยังไงครับผม ครับ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ให้น้องเขาสอนครับสอนวิธีการเก็บแนะนำก็แล้วกันครับไม่ต้องเรียกว่าสอนเนาะต้องใช้คำว่าแนะนำครับผม
แนะนำ
ครับมันเป็นเทคนิคใครเทคนิคมันครับแต่ว่าให้ดูเบื้องต้นไว้ว่าลักษณะการเก็บเขาเก็บอย่างนี้ แบบนี้อย่างนี้ครับ แล้วเราก็มาใส่เทคนิคของเรานะครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> อายหน่อยนะครับอาจารย์ทิวครับผม
แบบนี้นะครับ
นี่คือเขาเก็บนี่เขาเก็บอย่างเลือกสีบ่
นี่ครับ
เลือกสีต้องเอาสีแดงประมาณใดครับผม
แดงสีส้มขึ้นไปได้เลยครับ
ประมาณใดครับเนี่ย
แบบนี้เหมาะเลยครับ
โชว์นะครับ
แบบนี้ครับ
ประมาณนี้เนาะครับผม
เวลาขึ้นมาก็ เอาอันนี้ออกครับ
นี่ต้องเอา เขาเอื้อนยังวะ ควร <laughs> ครับ ต้องเอาควันมันออกนะครับผมเอา ขั้วเนาะ ครับเขาเรียกว่าเอาขั้ว <laughs> ภาษาไทย ครับเอาขั้วมันออกครับผมเอาขั้วมันออกถึงจะลงถังได้ครับผมแต่มันก็มีติดบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะทิวเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
ครับผม อ้าวลองมา สอนไปดูว่าสเต็ปนี่เขาจะเก็บทีละกี่ต้น
ของเก็บ ทีละสองต้นครับถ้าว่ามันไก่มันจะเจ็บแอว
มันไกลเขายื้อไกลก็เจ็บแอวนะครับเนาะนี่ครับ
เราก็เปิด มาเลยครับ
ครับนี่วิธีการเปิดครับผมเปิดจังได
เปิดแบบนี้
ยกมันจะเป็นลักษณะจังไดคือเป็นของใครของมันเลยบ่
ครับ
เป็นเครือไผ่เครือมันเลยบ่
เครือใครเครือมันครับ
ครับแล้วเขาปิดบ่
เดี๋ยวเขาเปิดแล้วเขาปิดแอร์เพราะแดดมันแห้งเดี๋ยวมันจะซันเบิร์น
ครับผมเราต้องปิดด้วยนะครับเดี๋ยวมันเป็น sunburn ครับผม นี่ครับผมเก็บหยิบเอาอย่างนี้นะครับเก็บไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ครับผม นี่ครับดูสังเกตนะครับสังเกต นี่สเต็ปของน้องเขาครับครับ สีเขียวเอาไปได้บ่สีเขียว
สีเขียวบ่ได้ครับโดนด่าครับ
โดนด่า ถ้าเอาไปก็เดี๋ยวรอบหน้าเราก็ไม่มีเก็บด้วยเนาะ
ครับ
รักษาบล็อกตัวเองไว้ด้วยครับประมาณนี้ ก็ต้องมาคิดใหม่มันยังเบิดมันบ่เนี่ย
ครับ
นี่ครับผมนี่เปิดนี่ครับลักษณะเปิดนี่ เปิดเก็บ สังเกตว่าจะเปิดทีละต้นไปนะครับมันจะเป็น เอื้อนบ้านเฮาเป็นเครือนะครับเนาะ
ครับเป็นเครือครับ
เป็นเครือไปเครือมันอยู่ครับผม เปิดแล้วก็ปิดไว้ครับ
ลายนี้แล้วก็เอาลายนี้
ครับแล้วก็เอาฝั่งนั้นครับผม นี่ครับเก็บแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เขาเด็ดขึ้นมานี่ มันรุดเองเลยบ่ขวหรือว่าเขาต้องใช้นิ้วลักษณะอย่างไร
เขาต้องแจ้นิ้วครับ
ใช้นิ้วดัน
บางลูกมันก็รุดเองครับ
เขาดันลักษณะอย่างไร อ่ะมาให้เบิ่งดู
ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับเขาเอาไปแบบนี้ก่อนถ้ามันออกเขาก็กลับขึ้นมา
ต้องดันสวนบ่เอาลองจับขึ้นมาเบิ่งดู
ครับ
นี่ครับการเอาขั้วออกครับดัน ไปดันมาเนาะ
เดินไปเดินมาครับ
ครับนี่ประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม เนี่ยบางครั้งก็ดึงมามันก็หลุดเลยเนาะ ครับง่ายหน่อย มันก็ยังไม่หลุดอย่างนี้ครับยังไม่หลุดเนี่ย ครับ เราจะสวนเราจะเห็นว่าขั้วมันจะโยกนะครับขั้วมันจะโยกไปอีกฝั่งหนึ่ง ครับผมเราก็สวนครับดีดสวนกลับนี่ ปั๊บนี่ครับผมประมาณนี้ครับผม ครับ มันจะยากอยู่ที่ตรงนี้แหละครับตรงที่ขั้วนี่แหละ ครับผมนี่คือเทคนิคของน้องทิวนะครับเนาะ แต่ถ้าเกิดปวดหลังเราทำยังไงปวดหลัง
ปวดหลังมาครับ
ครับ
ปวดหลังก็นั่งครับ
นั่งเก็บ นั่งเก็บได้ครับนี่
นั่งเจ็บครับบางคนเขาก็นั่งกัน
ครับบางคนก็นั่งบางคนก็ก้มเนาะ ให้หลังดีๆก็ ก้มยาวครับผม ครับ อ๋อก็คือเราเก็บแล้วก็วางไว้ก่อนครับให้ได้ประมาณเท่าไหร่ถึงเท
ครับ34ถังครับ
34ถัง
34ถังมันจะได้1บินพอดีครับ
อ๋อก็เลยไปเท
ครับ
ครับยกเทือเดียว ยกเทือละบินครับ34ถังประมาณนี้ครับผม
ยกเดียว
โอเคครับขอบคุณน้องทิวครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกหนึ่งอาจารย์ครับผม ครับผมอยู่ฝั่งนั่นครับเขาบอกว่าดกขนาดครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้เบิ่งครับผม แล้วไปเบิ่งเทคนิคเพิ่นเนาะเราจะได้เอาเทคนิคมาใช้กับเราถ้าเกิดเรามีโอกาสมาเก็บอยู่ที่นี่ ครับผม
สาธุครับทางทาง
โอเคครับผม เดี๋ยวตามไปดูกันครับ
อะไรเนาะ
ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งอีก อาจารย์เทพครับผม อีกคนนึงนี่ครับผม นี่ครับเทคนิคอ่ะ มาสอนเพื่อนเด้มาบอกเพื่อนเด้ว่าเทคนิคนะจังไดสิได้เงินหลายๆสิได้วิธีการเก็บนะ
ครับผม ได้เงินหลายๆนะครับ ยกเอาครับถ้าเปิดแล้วมันจะเป็น sunburn เนาะ
นี่ครับสำหรับ เทพนี่ก็คือเขาจะ จกเอาครับจกเอาต้องใช้ความชำนาญบ่การจกนี่
ตัวชำนาญอยู่ได้เนาะ ถ้ามันเปิดว่ามันจะเป็น sunburn อากาศมันร้อน
อ๋อครับผม ถ้าบ่เปิดถ้าสำหรับคนใหม่นี่ ถ้าไม่เปิดนี่มันจะอันนี้ไหมมันจะเห็นลูกไหมเนี่ย
ครับเห็นครับเราต้องเปิดหน่อยๆแล้วเราก็ปิดไว้ไอ้แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมครับ
นี่ครับเขาจะเปิด หน่อยๆ
เพราะอากาศมันร้อนเนี่ย
ครับผม
ถ้าเขาเปิดมาปิดมันจะเป็น sunburn อย่างเงี้ย
ครับผมนี่ประมาณนี้ครับผม อ้าว วิธีการเอาขวออกดิแบบไหนพวกขว
มือบางทีเราตุ๊บไปมันออกเองได้เนาะเนี่ย
อ้าว ครับบางลูกมันก็ออกเองนะครับบางลูก
ครับ ถ้ามันไม่ออกแล้วก็ ใส่เลยครับ
เดี๋ยวเอาใหม่ดิทีนี้ไม่ได้ถ่ายไปแล้ว
นี่ครับ มือนี้ก็ไม่ออกแล้ว นิดๆหน่อยๆก็ได้อยู่ไอ้
อันนี้ก็คือความยากของมันก็คือเอาควันออกเอาขั้วออก
ครับ ครับ
เอาขั้วออกนะครับผม นี่ครับในการเก็บ นี่ครับผมอันนี้คืออาจารย์เทปนะครับนี่ของแท้เลยครับ
รอบนี้มันจะไม่ค่อยมีสีเท่าไหร่นะครับเพราะรอบที่แล้วเอาออกไปเยอะ
รอบนี้ไม่ค่อยมีสีครับผม โอ้เขา ลองไอ้ซาซ่าดูเอาควันออกซาซ่าดู
โอ้ครับ
ใช่นี่
นี่เนาะ
ครับปัดปัดเอาควันออกซาซ่าด้วย
ไปคลิปเขียวก็จะวน
<laughs>
นี่นะครับ พูดไม่ออกแล้วเราก็ปัด
นี่ครับผม
นี่ครับ
ครับจังหวะที่เราดึงลูกออกมาเนาะ
มือเราก็ปัด ครับมันติดอย่างนี้เนาะเราก็ปัดไปอย่างนี้ครับมันก็ออก
เราก็ เนี่ยเห็นไหมครับสะบัดออกเลยครับผม นี่คือเทคนิคของอาจารย์เทพครับผม
ครับ วันหนึ่งก็พออยู่ได้อยู่เนาะไอ้เนาะ
วันหนึ่งได้กี่บินครับวันหนึ่ง
วันหนึ่งสูงสุดได้7 บินครับ
7 บิน
ครับ
ป๋า7 บินบินละ100เลยพี่น้อง
ครับ
ครับ วีคหนึ่งก็ไม่ต้องสืบละ
ไม่ต้องสืบแล้ว
ครับผมไม่ไรเอาเองครับผม เป็นงาน 3-4 วันหาวันก็อยู่ได้ละ
ครับผม
ครับได้ประมาณนี้เนาะครับผม ครับ โอเคแล้วเทปนี้
ช่อง YouTube นะครับ
มีช่องไหมครับผมฝากช่องนะ
ฝากช่องเทปนพชัยด้วยนะครับเดี๋ยวให้พี่เอ็กซ์ขึ้นหน้าจอให้นะครับ
ครับผมเทปนพชัยครับผม
ครับผม
ก็สามารถไปติดตามได้
ครับผม
YouTube ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ตอนนี้ครับถ่ายเล่นๆพวกทำงานฟาร์มนี่แหละครับ
ทำงานฟาร์มทุกอย่างเนาะครับผมเนาะ
ครับผม
ก็เข้าไปติดตามดูครับว่า เขาอาจจะได้ไปหลายๆที่หรือว่าในงานที่ผม ทำหลักๆก็คือสตรอเบอรี่นะครับทำสตรอเบอรี่แต่ของเขาจะทำได้หลายอย่างครับก็เข้าไปติดตามอะไรนะเท
ครับของผมงานทั่วไปเนาะมีทุกอย่าง เทปนพชัยพี่
ปนพชัยครับผมโอเคเป็นภาษาไทยเนาะครับผมเข้าไปดูครับวิธีการ
ภาษาไทยเลยครับ ครับผม
หรือว่าการเป็นอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเนาะครับผม
ครับผม
ครับ หรือว่าเขาให้เทคนิคเขาใน YouTube เขาให้เทคนิควิธีการเก็บหมากไม้วะ
เก็บ หมากไม้ก็มีอยู่ครับถ้าวันไหนไปเก็บหมากไม้ก็มีอยู่ครับ
เก็บ ผลไม้ต่างๆนี่คือการทำงานเนาะ
ตามฤดูกาลเนาะ ครับผม
แนะนำให้เป็นวิทยาทานให้
ให้คนที่น้องรุ่นใหม่มาออสเตรเลียจะได้ศึกษาดูวิธีการทำนะครับ
พี่ๆเนาะ ครับนี่ครับประมาณนี้ก็คือ
การอยู่คือว่าต้องอดทนสู้
ครับผมครับผมโอเคครับขอขอบคุณเทปครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่
อ้าวมาต่ออีกครับผมกับเซลล์นี้ครับผม เซลล์นี้ก็มีลูกน้อยแล้วเนาะเซลล์เนาะ
ครับผม
แน่นอนครับผมมีน้ำยาครับผมเพื่อนผมคนนี้ เรียนสตอมาจากปีแล้วนี่เรียนไอ้มะเขือมาจากปีแล้ว
เป็น9 ปีแล้ว
9 ปีแล้ว อ่ะบอกเทคนิคเนี่ย
เทคนิค
บอกเทคนิค
มันยากครับมันยาก
พี่ FC เขา ฮะ
มันยากครับเทคนิคครับผม เบิงเดอร์
นี่ครับเบิ่งเอาด้วยครับสังเกตนะครับ
ครับผม สังเกต
กับระดับอาจารย์ทั้งนั้นครับผม
โอเค นี่ครับลูกที่มันแดงๆนี่ครับผม สี
นี่เป็นสีเก็บเอาแบบนี้ครับเอาขั้วออกเนี่ย
ครับ
เอาขั้วออกจากไหน
เอาขั้วออกอ่ะนี่ครับผม
<laughs> เอาเทคนิคไหมเทคนิควิธีการทำออกปกตินะ
นี่ครับนี่ครับ
มือเดียว
มือเดียวครับมือเดียว
นี่ครับดันซ้ายดันขวาเหมือนกัน
ครับผม นี่ครับ
นี่ครับผมสังเกตนะครับสังเกตเอาครับผม
นี่ครับผม
นี่ ครับผมเอาลองเร่งมือด้วยกันนี่
เร่งมือครับปกติเนาะ เอาแบบปกติ
เอาแบบปกติ
ครับ
นี่ครับก็เก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับมะเขือเนี่ย ครับ แต่ก็ มือหนึ่งกับ3 บินมีเนาะเซลเนาะ
มือหนึ่งกับ3 บิน 3 บินครับผม
ครับผมนี่โอ้ดู นี่เห็น นะครับถ้าเป็นมือเก่าๆเขาจะไม่เปิดเยอะครับ เนี่ยถ้าใหม่ๆก็เปิดเยอะแล้วก็ต้องปิดเนาะ ครับแล้วก็ระวังต้นหัก
ครับผมมันจะเป็นซันเบิร์นครับ
ครับผมนี่ เนี่ยบางครั้งก็2 มือเห็นไหมครับการเอาขั้วออกครับมันยากที่การเอาขั้วออกครับการเก็บมะเขือครับแต่ว่า ถ้าใครทำได้เป็นงานที่ทำเงินครับคนไทยชอบมากๆครับ อีกหนึ่งงานเลยล่ะครับ นอกจากสตรอเบอรี่กับมะเขือเนาะ
ถังละ 60 บาทไทยนะครับ
ครับ มะเขือแล้วก็องุ่นครับองุ่นกินประมาณ
ถังละ60 บาทนะครับถังหนึ่ง
ถังหนึ่งนะ60 บาท
ครับผม 3 ดอล
นี่
3 ดอล10
โอ้ถังละ3 ดอล 10นะครับนี่
60 กว่า
60 กว่า 60 กว่าบาทนะครับผมบินหนึ่งได้ป่ะนี่บินหนึ่ง2,000 ปลาย
บินหนึ่ง2,000 กว่า
ครับผมนี่ครับ
100 ดอล
แต่ทุกวันเซลล์ได้เฮ็ดได้จักบิน
โอ้มันมาสุดกะ4-5 บินต่อมือครับผม
4-5 บิน โอ้โหไม่น้อยนะครับไม่น้อยครับ โอเคครับผมก็ขอขอบคุณเซลเน่นะครับผมเนาะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาทำคลิปให้พี่ๆครับแล้วก็เทคนิคเล็กน้อยครับจะมีอยู่2คลิปเป็นกับภาพบรรยากาศเนาะ ที่ทำงานการเก็บมะเขือเทศครับครับโอเคครับก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆที่มาดูคลิปครับผมมาดูคลิป เอ็กซ์มุกดาพาเลาะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะให้เอ็กซ์มุกดาพาเลาะทำคลิปดีๆให้พี่ๆได้ชมอย่างต่อเนื่องครับผมเป็นวิทยาทานในการทำงาน ที่ประเทศออสเตรเลียครับว่า เขาอยู่กินยังไงเขาทำงานกันยังไงนะครับกับภาพบรรยากาศและเทคนิคต่างๆโอเคครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ